กลับเข้าสู่รายการบันทึกสถานการณ์นะคะ ช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยติดตามสถานการณ์เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
ครับอืม
บุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภัยที่อันตรายต่อลูกหลานของเรา
ถูกแล้วจับต้องได้ง่ายด้วยนะสำหรับหลาย
ใช่ค่ะ
ๆพื้นที่นะครับ
ค่ะ บางทีเด็กๆอาจจะคิดว่า เอ้ย กลิ่นหอมนู่นนี่นั่นไม่อาจเป็นอันตราย
อืม
โอ้โห เป็นอันตรายมากกว่าบุหรี่มวนที่ผู้ใหญ่เขาสูบกันอีกนะ
ครับ
นะคะ วันนี้นะคะ ทางรายการอีกสักครู่หนึ่งนะคะ จะได้พูดคุยกับทางด้านของนายแพทย์เพียรศักดิ์แซ่หว่องนะคะกุมารแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจ
ครับ
โรงพยาบาลเด็กสรรพสิทธิประสงค์
ครับ
สรรพสิทธิประสงค์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามีผู้ป่วยเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้ามาอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับ
ห้า รายด้วยกันนะคะ
ครับ
รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้คุณหมอเพียรศักดิ์อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับครับหมอเพียรศักดิ์นะครับ
ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ในโรงพยาบาลเด็กสิทธิประสงค์นะครับเออสรรพสิทธิประสงค์นะครับ มีผู้ป่วยเด็กเนี่ยจากบุหรี่ไฟฟ้า ห้า รายเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับในช่วงของ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหมอสังเกตว่ามีเด็กที่เจ็บป่วยด้วยระบบทางเดินหายใจแล้วก็พอกลับไปซักประวัติแล้วก็ดูสาเหตุของการเกิดโรคมีความสัมพันธ์กับการใช้บุหรี่นะครับหมอก็เลยได้เริ่มเริ่มโฟกัสแล้วก็เก็บข้อมูลเด็กๆนะครับ
ครับ
เด็กห้ารายที่หมอรวบรวมไว้ในช่วงของ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสิบสามปีเนี่ยมีอยู่ประมาณสองรายแล้วก็สิบสี่ปีเนี่ยสองรายนะครับแล้วก็สิบปีนี่หนึ่งรายนะครับ สิบสองรายที่เป็นสิบสามปีสองรายมาด้วยอาการคล้ายๆกันคือเจ็บแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอ่าแล้วก็มีอาการใจสั่นกระวนกระวายกระสับกระส่าย
ครับ
พอเราไปดูแล้วเนี่ย มีความสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้บุหรี่ไฟฟ้าและก็มีสารเสพติดตัวอื่นร่วมด้วยนะครับแต่หลักๆที่เข้ามาคือระบบทางเดินหายใจซึ่งมีผลกระทบจากบุหรี่ไฟฟ้าโดยตรงนะครับก็คือเรื่องของหลอดลมอักเสบสองราย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนี่ยเป็นหลอดลมอักเสบยังไม่ได้ถึงขนาดปอดบวมนะครับ
ครับ
ส่วนรายสิบสี่ปีสองรายเหมือนกันนะครับอายุสิบสี่ปีเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่พูดมาเนี่ยเด็กผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับ
ห้าคน
อืม
สี่ราย
นี้ผู้หญิงหมดเลยเหรอคะ
เด็กผู้ชายคนเดียวครับ
ครับ
อ๋อ
เด็กผู้ชายคนเดียวคือสิบปีซึ่งหมอจะพูดคนคนท้ายสุดนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
สิบสาม สิบสามปีสองคนเนี่ยผู้หญิงมาด้วยอาการทางระบบหายใจที่ไม่ได้แรงแต่สองคนเนี่ยพ่วงกับยาเสพติดตัวอื่นเช่น ยาบ้าแล้วก็มีพวกน้ำกระท่อมแล้วก็มีกัญชาร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสองจึงมีอาการของทั้งระบบทางเดินหายใจและทางระบบประสาทร่วมด้วยนะครับ ส่วนอีกสิบสี่ปีสองรายเป็นอาการหนัก
ครับ
นะครับสิบสี่ปีนี้มาด้วยภาวะการหายใจล้มเหลวนั่นคือการใส่ท่อหายใจ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ ไอ ซี ยู ครับ คนหนึ่งอยู่เจ็ดวัน
ครับ
อีกคนหนึ่งอยู่สิบวัน
อืม
คนล่าสุดเนี่ยที่อยู่สิบวันเนี่ยเพิ่งเอาท่อหายใจออกได้สามวัน ตอนนี้น้องยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ย้ายออกจาก ไอ ซี ยู แล้วเมื่อวาน
อืม
ปกติน้องแข็งแรงมาก่อนนะครับ แล้วก็
ค่ะ
สบายดีไม่มีโรคประจำตัว พอเจ็บป่วยด้วยเรื่องโรคปอดแล้วเราหาเชื้อไม่เจอ จับเชื้อไม่ได้ เราก็ต้องซักประวัติ ตอนนี้เด็กที่มาด้วยระบบทางเดินหายใจหมอให้ทุกๆคนซักประวัติเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
แล้วเราก็จะเจอตอนนี้หมอก็กำลังรวบรวมข้อมูลว่ามีความสัมพันธ์ พอระบบทางเดินหายใจแย่มาปั๊บมีบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาโผล่เข้ามาเราเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่ามันคู่กัน เด็กคนแรก สิบสี่ ปีที่ใส่ท่อคนแรกตอนนั้นกลับบ้านแล้วนะครับ กลับได้สองเดือนแล้วนะครับ
ค่ะ
น้องก็เป็นภาวะหายใจวาย เป็นปอดบวม ปอดอักเสบจับเชื้อไม่ได้ แล้วก็ให้ยาสเตียรอยด์บางอย่างเขาก็ดีขึ้นเลย ซึ่งมันเป็นตัวบ่งบอกว่าปอดอักเสบไม่ใช่การติดเชื้อนะครับ คนนั้นกลับบ้านแล้วพักฟื้นอยู่สองเดือนกว่าจะได้ไปโรงเรียน เพิ่งได้ไปโรงเรียนเมื่อแค่อาทิตย์สองอาทิตย์นี้เองนะครับ คน
ค่ะ
อืม
แรกนะครับ สิบสี่ ปีคนแรก สิบสี่ ปีคนที่สองเนี่ยยังนอนอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ คนนี้ก็เจ็บป่วยรุนแรง แล้วมีการใช้สารเสพติดตัวอื่นร่วมด้วยที่หมอพูดมา ก็คือน้ำกระท่อมมีกัญชาด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีการใช้ตรงนี้ น้องก็เลยมีภาวะทางระบบประสาทร่วมด้วย มีอารมณ์ที่ที่มีปัญหาไม่ปกตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราเจอโรคขึ้นใหม่ในระหว่างนอนโรงพยาบาล ก็คือไทรอยด์เป็นพิษ
ครับ
นะครับ ซึ่งเด็กไม่เคยมีประวัติของการเจ็บป่วยแบบนี้มาก่อน น้องมีไทรอยด์เป็นพิษเรามาเจอ
อืม
แล้วเราก็ไปเปิด paper search journal ทุกคน search เข้าไปหมดเลยไทรอยด์เป็นพิษกับบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสี่ เท่าเลย เราจึง
ค่ะ
ครับ
สรุปว่าน้องคนนี้มีผลของไทรอยด์เป็นพิษร่วมด้วย นอกจากปอดพังแล้วต่อมไร้ท่อไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็ยังมีปัญหาด้วย ซึ่งมันเป็นผลกระทบทำให้น้องมีภาวะหายใจวายยิ่งแย่ลงทำให้ถอดท่อหายใจได้ได้ได้ช้าลงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
น้องคนสุดท้ายที่นอนอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ใช้บุหรี่ไฟฟ้ามาตั้งแต่อายุสิบขวบครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮ ฟังตัวเลขแล้วน่าตกใจเลยค่ะคุณหมอ
ตกใจครับตอนนี้สิบสี่ขวบน้องใช้มาสี่ปี
ครับ
น้องอยู่กับคุณยายคุณแม่ก็น่าสงสารเพราะต้องทำงานอีกที่หนึ่งหาเงินส่งมาให้ลูกเรียน
อืม
ค่ะ
ส่งเงินมาแล้วคาดว่าลูกจะเอาเงินมาซื้อข้าวแต่กลับมาซื้อบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
เนื่องจากเด็กวัยรุ่นเราไม่โทษเด็กนะครับเพราะว่าเด็กเขาเป็นวัยอยากรู้อยากลองอยากเห็นชักชวนโดยเพื่อนแล้วก็พอลองแล้วมันมีสารเสพติดอยู่ในนั้นนิโคติน
อืม ค่ะ
ครับ
เด็กก็เลยติดพอติดแล้วก็ใช้ปริมาณมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวนี้บุหรี่ไฟฟ้าพอร์ตใช้ง่ายมาก
ครับ
ครับกลิ่นหอมรสชาติดีน่ารักดูเป็นมิตรครับแต่ซ่อนด้วยยาพิษอยู่ในนั้น
อืม ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งท
นี่เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับครับ
ใช่ค่ะ ที่ฟังคุณหมอพูดมาน่ากลัวหมดเลยนะคะคุณหมอคะ
ครับ
น่ากลัวครับ
เล่าถึงโทษ เล่าถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าให้เด็ก ๆ และเยาวชน เผื่อน้อง ๆ ฟังอยู่ค่ะคุณหมอ
ครับ
ครับ จริงๆโดยส่วนตัวหมอก็ลงลงโซเชียลส่วนตัวไปเยอะมีผู้ติดตามนะครับให้ความสนใจมากนะครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับตรงๆเลยมันเป็นไอนะครับเป็นไอแล้วก็เป็นสารที่เข้าไปสู่ระบบทางเดินหายใจแน่นอนปอดเป็นอวัยวะแรกที่โดนหลอดลมตั้งแต่จมูกไปจนถึงหลอดลมนะครับหลอดลมก็ไปถึงถุงลมทำลายหมดตลอดทางเลยนะครับท้ายที่สุดเขาก็จะไปทำลายหลอดลมปอดพังเลยนะครับปอดอาจจะอักเสบอย่างรุนแรงที่เขาเรียกอีวาลี่นะครับตัวนั้นคือทำให้เสียชีวิตได้เลยถ้าไปถึงขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อันที่สองก็คือโลหะหนักที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าทุกอย่างตอนนี้สารเป็นพันๆตัวที่เขายังไม่สามารถแยกแยะออกได้เนี่ยนะครับก็ยังไม่รู้ชื่ออีกตั้งหลายตัวที่แต่แต่ที่แน่นอนท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาประกาศใช่ไหมครับเมื่อวันสองวัน
ครับ
ที่ผ่านมาว่ามีฟอร์มาลดีไฮด์อยู่ในนั้นด้วยซึ่งก็คือน้ำยาดองศพนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
น้ำยาดองศพนั่นเองฟอร์มาลดีไฮด์นี่เป็นสารก่อมะเร็งอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เสพไปอาจท้ายที่สุดต้องจบด้วยมะเร็งมะเร็งของปอดและอันดับแรกเลยเพราะมันโดนตรงๆนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากนั้นบุหรี่ไฟฟ้าที่สำคัญตอนนี้คือเราเป็นห่วงเด็กมากคือขึ้นสมองนะครับ
อืม
สมองเนี่ยจะโดนทำลายก่อนเพื่อนเลยนะครับเราเสพบุหรี่เข้าไปเนี่ยนับหนึ่งถึงสิบแค่นั้นเองขึ้นสู่สมองแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสมองส่วนหน้าจะโดนทำลายสมองส่วนหน้าเกี่ยวกับอะไรความจำความควบคุมอารมณ์ความฉลาดไหวพริบ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเด็กไทยจะเหลืออะไรครับโดนบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปทำลายสมองอ่ะเด็กจะเหลืออะไรและประเทศชาติจะเหลืออะไร
อืม
ตรงนี้น่าเป็นห่วงมากๆแล้วเราจะเหลือคนที่มีความฉลาดมีไหวพริบคนที่ มีสติสัมปชัญญะดีในการดูแลประเทศต่อจากเราได้อย่างไร
ครับ
นะครับตรงนี้น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ
ครับจะ
นอกจากนั้นแล้วต่อมไร้ท่อเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยชัดเจนเลยเราเห็นเด็กคนนี้คือชัดเจนหมอถึงบอกว่าเด็กคนสุดท้ายที่นอนอยู่ตอนนี้คือตัวอย่างของของบุหรี่ไฟฟ้าที่โดนเกือบทุกระบบเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วบุหรี่ไฟฟ้าพ่วงไปสู่การใช้สารเสพติดตัวอื่นๆด้วยไม่มีใครเสพใช้บุหรี่ไฟฟ้าเดี่ยวๆส่วนใหญ่จะไปใช้ตัวอื่นร่วมด้วยนี่คือสิ่งที่เราสังเกตเห็นนะครับ
อืม ครับ แล้วอย่างบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่ธรรมดาเนี่ย
ครับ
คุณหมอครับ ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของความร้ายแรงเนี่ย พอ ๆ กัน ช เลยใช่ไหมครับ หรือว่ามี
จริงๆอันอ๋อครับ
ครับ
อันตรายพอๆกันเลยครับผมหมอไม่เห็นด้วยทั้งสองอย่างเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมีสารนิโคตินแต่ที่น่ากลัวก็คือบุหรี่ไฟฟ้านี่คือเยาวชนเข้าถึงง่าย
ค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอเยาวชนมาใช้บุหรี่มวนเพราะว่ามันเหม็นนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่ความเท่ของเด็กสมัยนี้บุหรี่ไฟฟ้าถูกออกแบบมาเพื่อเป็นมิตรกับเด็กและก็ความเท่และก็การเข้ากลุ่มเพื่อนโดยการใช้บุหรี่ไฟฟ้าและก็ทราบว่านิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าเริ่มมากขึ้นแล้วได้ที่สำคัญโลหะหนักที่ผสมอยู่ในนั้นขดลวดที่อยู่ในตัวทำความร้อนเมื่อโดนความร้อนมันจะกลายเป็นโลหะหนักละอองไอตัวนี้จะเข้าไปสู่กระแสเลือดเลยนะครับไม่ใช่แค่ที่ปอดนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สารตัวของเหลวที่ผสมในบุหรี่ไฟฟ้าเองน่ะลงไปในปอดมันคือสารไขมันซึ่งจะไปกองอยู่ในปอดนะครับ
ครับ
ค่ะ คุณหมอคะ แล้วอย่าง อย่างคนที่ไม่ได้สูบโดยตรง แต่ว่าเราได้กลิ่น เดินผ่านได้กลิ่น หรืออะไรเงี้ย มีอันตราย มีต่อร่างกายเราบ้างไหมคะ?
อันตรายอยู่แล้วครับ ในเมื่อไอมันอยู่มันมีสารอย่างทุกอย่างที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
เพราะนั้นเราก็เรียกบุหรี่มือสองใช่ไหมครับ
ครับ
เป็น second hand smoker ซึ่งก็อันตรายโดยข้อมูลจริงๆ
ค่ะ
second hand นั่นแหละโดนเต็มๆ แล้วก็ได้รับแล้วก็อันตรายอาจจะเท่ากับหรือมากกว่าคนเสพก็ได้นะครับ นี่คือ second hand แล้วมือสามด้วยนะครับ
ครับ
มือสามก็คือถ้าโลหะหนักหรือสารต่างๆ ที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าไปเกาะตามโต๊ะตามเตียงตามโซฟาตามทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
คนที่สัมผัสเนี่ยก็มีได้รับอันตรายจากตรงนี้ด้วยเราเรียกว่าบุหรี่มือสามนะครับ
อ
อ๋อค่ะอย่าง
ืม
ครับ
นี้ค่ะคุณหมอคะ มีคำแนะนำยังไงที่เราจะได้ดูแลบุตรหลานของเราให้ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
ครับ
ในฐานะหมอเด็กเองนะครับ สถาบันครอบครัวก็ยังเป็นสถาบันหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กเราเข้าใจว่าเขาอยู่ในวัยที่เป็นวัยรุ่น พ่อแม่สอดส่องดูแลอาการของลูกนะครับ จริงๆก็อยากจะให้อยู่ใกล้ชิดบุตรหลานของตัวเองสอบถามนะครับและอันที่สองก็คือเอ่อเด็กน่ะเขารู้เขามีความรู้นะครับเขา search ไปแต่เขาไม่ถึงการเขาอยากลองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นครูโรงเรียนก็จะต้องจะต้องช่วยกันกำกับดูแลตรงนี้ด้วย และที่สำคัญสิ่งที่ในใจหมอเด็กคนหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือบ้านเมืองเรานะครับ บุหรี่เป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่ยังขายกันทั่วเกลื่อนเมืองเนี่ยหมายความว่าอย่างไร แสดงว่าการป้องกันปรามการปราบปรามของเรายังยังไม่ดีพอ
ครับ
นะครับ ในการที่จะควบคุมตรงนี้หมอก็คงอยากจะ voice ถึงผู้ที่มีอำนาจในการใช้กฎหมายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นห่วงเยาวชนมากนะครับ โดยส่วนตัวเองหมอเป็นหมอเด็ก หมออยากจะดูแลเด็กและปกป้องเด็กด้วยสิทธิของการดูแลเด็กที่เขาจะไม่ควรจะมีอันตรายรอบกายเขาที่เข้าถึงง่ายขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะทางรายการนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์เพียรศักดิ์แซ่หว่องนะคะ กุมารแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลเด็กสรรพสิทธิประสงค์นะคะ ขอบพระคุณคุณหมอมากที่มาร่วมพูดคุยกันเช้าวันนี้นะคะ
ครับผมครับครับขอบพระคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ครับครับ